สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะ Mine_Mineraru_mizu หรือสั้นๆว่ามิเนะก็ได้นะครับ วันนี้พวกเรามาอยู่กันใน map Wizard Arena นะครับ วันนี้อยากจะหา map ปั่นๆเล่นนะครับกับเพื่อนทั้งหลายนะครับ ที่อุตส่าห์นัดกันมาแต่ก็หายไปคนหนึ่งนะครับ ก็เลยหา map ปั่นๆเล่นกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมีความวุ่นวายแบบไหนรออยู่ไปดูกันเลยนะครับ กูวันนี้เราจะมาเป็นจอมเวทกัน
จอมเวทเหนือ
ทำไม <laughs> มึงจอมเวท
จอมเวทแดนใต้
กูเมื่อกี้กูเห็นมึงเดินอยู่คือแบบเดินแบบตัวแข็งแล้วก็เดินไปด้วยมันพลังจอมเวทนะพลังแห่งจอมเวทนะ จอมเวทแบบจอมเวทปิงไงจอมเวทแห่งปิง
เฮ้ยมันต้องทีโพสนะพี่
เป็นทีโพสพลังอำนาจให้แข็งแกร่ง
ยังไงอะ
เดินเข้าไปแล้วก็ไปเปิดแล้วก็เปิดไมค์แล้วก็เดินเข้าประตูใช่ไหมเข้า gate เพิ่มเข้า gate
เป็น
ไอ้เฮ้ย
แต่ แล้วกูไม่ได้เปิดไมค์ที่กูเปิดไมค์ไงอะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เปิดไมค์
ESC แล้วกดเปิด
เอา yes โอเคได้โอเคเปิดได้ละ Firewall
ไฟไหม้
บอยบอ
Firewall
ไฟบ่อ ไฟบ่อ ไฟบ่อเหี้ยไฟบ่อดิวะ
Firewall Firewall
ไม่จริงไม่ใส่
ไฟบอล
โอ้ยเมื่อกี้โดนตัวเอง
ไม่จริงไม่
ไฟบอล
ไฟบ่อ
Firewall
ไฟบอล
ไฟบ่อ
Firewall Firewall
ต้นไฟแตกไอ้
ไฟบอล
Firewall
เหี้ย ต้นไฟแตกต้นไฟแตก
ไฟบอล ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ใส่ใบกูไม่ได้ใส่ใบ
Magic Missile
ไม่ติดไม่ตาย
กูไม่ได้เอาใบคอมมาต่อจริง
โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ไม่ติดไม่ตาย
Fireball
Magic Missile
ไม่ติดไม่ตาย
Fireball
ไฟบ่อ
Magic
ไฟบ่อ
Fireball
Missile
กู
ไอ้เหี้ยกูไม่ออกไอ้สัสแล้วทำไมกูไม่ออกวะ
Magic Missile
ไม่ติดไม่ตาย ไม่ติดไม่ตาย
Fireball เออจบแล้วไปไปไป
ไอ้เหี้ย พี่แร่กูพูดไม่ได้พี่แร่
เอา Fireball Magic Missile เอา Magic Missile ไม่พูดผิด
เอามึงยังแม่ไม้เราบล็อกกูหายเลยกลัวเข้ามาแป๊บ
Fireball โอ้ย ยิงโดนตัวเองได้ด้วย คนอยู่ไหนหมดอะ Fireball Fireball Magic Missile Magic Missile Fireball What the hell Fireball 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 โอ้ย Fireball Fireball Fireball
เอา
Fireball
เกิดอะไรขึ้นไหม
โอ้ Fireball Magic Missile Fireball Fireball Magic Missile No Fireball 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 โอ้โอ้ Fireball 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 โอ้ Fireball Fireball Magic Missile Magic Missile โอเค Fireball Fireball No มันไกลไปอะ Fireball Magic Missile Magic Missile ไม่เอาไม่โดน Fireball Fireball โอ้ย ทำไมมันโอ้ยแล้วมันออกวะ Fireball Fireball โอ้ย โดนตัวเองโดนตัวเอง Fireball โดนตัวเอง Fireball
กูโดนแบน กูโดนแบนไหม
Fireball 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 อ่าโอ้ยผมได้
มึงฆ่าหาได้ไงวะ
กูได้ที่สองเลยนะกูได้ที่สองเลยนะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มึงฆ่าหาได้ไงวะ
ไปเลย
ว่าเต่า
กูโดนนะครับไหม
ไอ้ผู้มันโดนแบนไมค์ไปแล้ว
แบนใหม่แล้วนี่
กูเมื่อมันบอกว่าการใช้ไมโครโฟน
ไปทำอะไรนู่น
อะไรเลย
ของคุณสุนะครับ การเข้าถึงเช็ดด้วยเสียงของคุณสุบิดการใช้งานถึงวันที่11/28/2574
เอาไอ้ผู้
4 4 8
คือเล่นไม่ได้เลย
เนื่องจากพฤติกรรมละเมิดมาตรฐานของชุมชนเออ
เล่นไม่ได้เลยวะ เล่นไม่ได้เลยอ่ะกูเปิดไมค์ได้แป๊บเดียว
ใช่
ไฟบอล
โอ้ผมลืมเปิดไมค์แป๊บนึง ผมได้เฟซมาด้วยผมได้เฟซเดี๋ยวลองใช้เฟซดีกว่า
ไฟบอล
เออเปิดไมค์
ไฟบอล
ฟีด
ไฟบอล
ฟีด ฟีด
ยิงไม่ออกวะ
ฟลีส Freeze โอ้ Fireball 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 Magic Missile Magic Missile Fireball Fireball Freeze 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 โอ้ย Fireball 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 อ๋อยังไม่พูดอะไรเลย F R E E Z E เฮ้ยฟรีใช้ได้จริงด้วยวะ อ๋อ Fireball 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 F R E E E Z E โอ้ shit Fireball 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 Freeze Freeze Fireball Fireball โอ้ย Fireball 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 Yeah Magic Missile Magic Missile Magic Missile Fireball Fireball F R E E Z E Fireball
เฮ้ย
เอ้ยสีคิวเลย
มาด้วยใครที่
กูต้องตั้งนานแม่งงอกแค่ครั้งเดียวอีเหี้ย
กูไม่นั่ง
ดูด้วยเนาะใครที่หนึ่งดูด้วยเนาะ
ไอ้เหี้ยกูต้องตั้งนานไม่ออกแค่ครั้งเดียวแต่กูเริ่มเครียด
กู ไอ้เหี้ยกูไม่นั่งฟีดฟีดซื้อฟีดซื้อฟีดซื้ออยู่เลยไม่ออกฟีดให้กูสิ กูท่องไป
มันมีเฟซด้วย
กูอ่านแม่งเลยกูอ่านเลยแล้วกันได้ไหม
เอา skill เพิ่มยังไงอ่ะเอา skill เพิ่มยังไงอ่ะ
ตรงนี้คือมันสามารถซื้อมันสามารถสุ่มตรงนี้ได้
ดูได้ฟีดมาสวย ฟีด
เออนั่นแหละ ฟรีสื่อแล้วมันไม่ออก
ฟีเซอร์ฟีเซอร์
ฟรีสื่อฟรีเออฟรีเซอร์ท่านฟรีเซอร์
เออฟีเซอร์เอ้ยวันนี้ต้องไปลองว่ะฟีเซอร์
ไป ไปลองท่านฟรีเซอร์ออกป่ะไฟบอล ไฟบอล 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 ฟรีสื่อ ฟรีเซอร์ ท่านฟรีเซอร์ อะไรมันออกเป็นมันออกมีจิตวิสัยวะ ไฟบอล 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 เมจิกพิไซ เมจิกพิไซ ไฟบอล ไฟ บอล ไฟบอล ฟีส ฟีส FREEZE แล้วมันออกเฟซบอล ไฟบอล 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 ไม่จิตนิสัย ไม่จิตนิสัย ไฟบอล ไฟแตก ท่านไฟแตก ท่านฟรีเซอร์ ฟรีเซอร์ฟรีส ไฟบอล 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 ไอ้ปื้มไปไหนไฟบอล ไฟบอล ปุ่มเย่เอาไม่ได้ตายเออ โอ้ย
ไปกับบอก
ไฟบอล ไฟกันบอ ไฟกันบอไฟกันบอ ไฟกันบอ ไฟกันบอ ไฟกันบอเออไฟกันบอ ไฟกันบอ ไฟกันบอ ไฟบอ Magic Missile Magic Missile Fireball โอ้ยมันโดนหินนะ
Fireball
Fireball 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 อารมณ์เอาไม่ออกใช่
อ๋อกูโดนเนี่ย5 นาทีแม่
ทำไมผู้โดนแบนไปอีกแล้ว5 นาที
กูโดนเนี่ย5 นาทีกูหมดอารมณ์เล่นไอ้พี่ไม่ที่แม่พูดก็ไม่ออกไอ้สัตว์แม่งกูโดนแบน อีเหี้ย
มึงพูดอะไรว่าถึงเดินแบนได้
แล้วกูต้องซ้ำๆอ่ะกูต้องไกวบอลมาจิบไม่ทรายไกวบอลมาจิบไม่ทรายถามพี่แร่ดูอ่ะกูต้องซ้ำๆอยู่แบบนี้เออ
ไม่รู้ ใช่ เห็นภูมันพยายามพูด Magic Missile Fireball Magic Missile อยู่หลายรอบเลยภูมัน ไอ้ภูมันพูดไม่ได้สักที
กูพูดออกรัวๆเลยตอนได้ไฟบอลแต่ว่าฟีดอ่ะกูพูดไม่ออกเลยมันอาจเป็นพีซพีซพีซ
เออฟีจะพูดไม่ออก ใช่มันอ่านเป็นพีซมันต้องออกมันต้องอ่านยังไงให้มันเป็นฟีส ฟีส
ไม่รู้ว่า
ฟลีสฟลีส
ฟีเซอร์
ฟีส ฟีสก็ไม่ออกนะกูพูดแล้ว
ไป ไปอยู่แบบที่รักกูดีกว่า โดนยา
<laughs> โอ้ยอมแล้วกูยอมแพ้แล้ว
กูแบนกู5 นาทีสองรอบนะพี่
เอาไปไปเพิ่มอีกสักเกมไปอีกสักเกมแล้วเราปิดคลิปกันดีกว่า Fireball Fireball
Fireball โอ้ยเหี้ย
Fireball
กูบิน
Fireball Fireball Fireball
Fireball
Fireball
จะไม่เจ๊กเจ๊เจ๊
Fireball
Fireball
Fireball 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 Fireball
Fireball
Magic Missile Magic Missile Magic Missile
Fireball
Magic Missile Fireball Fireball Fireball
Fireball
Fireball Fireball
แลก
Fireball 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 พูดไม่ออก
Fireball
พูดไม่ออก Fireball
Fireball
ไฟ
Fireball
ไฟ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  Fireball โอ้
Fireball
โอ้ Fireball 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 Fireball
โอ้
Fireball
โอ้ปิงปิง ปิงปิงร้อยล้าน
Magic Missile Magic Missile Fireball
Fireball
Fireball เออ Fireball Fireball
Fireball
Fireball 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 Fireball
Fireball
Fireball Fireball โอ้
Fireball
Missile Magic Missile
Fireball
Fireball Fireball พูดไม่ออก
Fireball
Fireball Fireball
Fireball
เออ
ยา Fireball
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 ไฟเออ
อืม
พูด fireball ประมาณ10 ล้านรอบแล้วมันไม่ติด
ของกูติดรัวๆนะแต่มันแบบมันปิงอะไอ้ที่กูเห็นทุกคนวาร์ปอะ
เอ้ยได้ล็อกมา
อะไรคือ repair
ล็อก
repair คืออะไรอ่ะ
repair heal ตัวเอง เหมือนจะฮิวได้มั้ง
เฮ้ยฮิวของ
เอ้ยไหนขอลองล็อกหน่อยสักอีกสักตาอีกสักตาก่อนไปก่อนไป
ล็อกกูยิงล็อกยิงไม่ออกอะ Fireball
โอ้ย fireball
Fireball
Fireball rock rock
Fireball
rock rock
Fireball
Fireball Fireball Fireball
มอง Fireball
Fireball
เลิกปิงได้
rock
Fireball
Fireball โอ้
Repair Repair
Rock โอ้ย Fireball Fireball โอ้ย wall Fireball Fireball
โคตรเลยอะ
Rock Rock
Firewall
Rock ว้า Rock โอ้ย สวย Fireball Rock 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 Fireball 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 Rock Rock Fireball Fireball โอ้ Fireball Rock No Fireball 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 Rock Fireball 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 Rock โอ้ ไปไปไปเราพอแล้ว เรามา survey แค่นี้พอพูดไม่ออก
<laughs>
ไอไอเหี้ยไอก็ไออยู่ยังจะมาอัดคลิปที่มันใช้เสียง
เอ้ยกูพูดออกทุกคำเลยนะไม่ว่าจะเป็นคำไหนกูพูดออกหมดเลย repair ก็พูดออกเว้ยมีคำเดียวที่กูพูดไม่ออกคือ freeze ไอ้เหี้ย
เออ ใช่ใช่รีแพร์เห็นอยู่ <coughs>
กูใช้ repair นะแต่กูไม่รู้ repair ไงด้วยซ้ำมันกู lag อยู่อะ
เริ่ม เริ่มเจ็บคอแล้วพอก่อนแล้วกันคลิปในวันนี้ก็ขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็มาเล่นสนุกสนุกกันเฉยๆอันในคลิปอาจจะมีคำว่า fireball แบบเต็มไปหมดก็ตาม <laughs> มันแทบจะไม่มีอะไรเลยนอกจาก fireball <laughs> โอเคนะก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมมาแล้วครับบ๊ายบาย